สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ในช่องของลาวพารวยนะครับ วันนี้มาพบกับแนวทางของ รัฐบาลไทยนะครับ มาในสูตรบนนะครับนะบนอย่างเดียวนะครับ มีเวลาวันนี้ก็ลงให้ก่อนนะครับนะ มาดู งวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับนะ มาครบบนของเรานะครับ มาครบสามตัวบนนะครับ ในเลขหกตัวนะครับ ก็มา มีเลขหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้านะครับผล รางวัลบนเนี่ยรัฐบาลไทยน่าจะออกสอง สอง สอง เจ็ดนะครับนะ ปากกานะครับสอง สอง เจ็ดนะครับ ซึ่งของเรานะครับถ้าทำมาครบสามตัวบนเนี่ยเออมาครบสองตัวบนนะครับ มันก็จะมีติดอยู่เนี่ยครับสอง เจ็ดนะครับนะ แต่แอดไปชอบที่เจ็ดหนึ่งนะครับเอาตรงๆเลยครับชอบที่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะครับ เราก็เลยให้ไปที่ เจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ หลักสิบของเราเนี่ยนะครับ มันมีเลขเจ็ดนะครับมันไม่มีเลขสองนะครับนะ แล้วก็เลยมุ่งเน้นไปที่เลขเจ็ด นะครับ ก็ถือว่า หลักสิบ หลุดไปนะครับ ก็เข้ามาในกลุ่มของ มาครบนะครับมาครบสามตัวบนนะครับ ก็มาดูสูตรที่เราใช้กันอยู่นะครับ มีอยู่ไม่กี่สูตรเองนะครับ ให้ดู สถิติย้อนหลังนะครับเผื่อท่านใดที่เข้ามาชม ในภายหลังนะครับ เราใช้สูตรสองตัวนี้นะครับ สองช่องนี้นะครับสูตรช่องนี้เป็นแต้มนะครับแต้ม ไอ้ตัวนี้เป็นหลักสิบนะครับ นี่คือพูดในเลขบนอย่างเดียวนะครับ เราใช้สองสูตรนี้ไปชนกันนะครับชนตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเลขที่ติดครับเนี่ยตัวนี้เป็นเลขติดบนนะครับ จะมาติดบนนะครับ ถ้าสองสูตรนี้ชนกันนะชนที่สี่นะครับ กับศูนย์นะครับ เราเอกออกไปที่โดนีเบิลนะครับที่ศูนย์สี่สี่นะครับเลขติดก็ยังมีเลขสี่ติดมานะครับ แต้ม หลักสิบนะครับหลักสิบเรามีเลขสี่นะครับแต้มมี แต้มแปดนะครับนี่ครับสี่สี่แต้มแปดนะครับ ก็มาวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ สองสูตรนี้ชนกัน วันนี้ชนมาที่เลขห้าตัวเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ดนะครับ เลขติดบนเรา ไม่มี ไม่มีสองนะครับนะผลรางวัลออกที่สอง สอง หนึ่งนะครับผลรางวัลออกสอง สอง หนึ่ง เลขติดบนเราไม่มีนะครับถือว่าวันนี้หลุดไปนะครับ ก็มาที่สอง หนึ่งนะครับหนึ่ง สองนะครับ แต้มสาม หลักสิบ สองนะครับออกสอง หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งธันวานะครับ สองสูตรนี้ชนกันนะครับ รอบนี้ได้ห้าตัวเหมือนเดิมนะครับนะสอง สาม สี่ เจ็ด แปดนะครับ เลขติดบนเราหนึ่ง สอง สามนะครับนะก็ติดไปที่เลขสองกับเลขสามนะครับ ถ้าเลขติดบนนะครับ ผลรางวัลไปที่สี่ สามนะครับ สี่อยู่ในหลักสิบนะครับ สี่ สามแต้มเจ็ดนะครับ วันที่สิบหก นะครับเร็วหน่อยนิดนึงนะครับ สองศูนย์นี้ชนกันนะครับมาชนกันแค่สองตัวนะครับคือสามกับหก อ่าแล้วก็เลขเด่นติด หก เจ็ด แปดนะครับชนกันที่เลขหกนะครับ วันนี้ออกหกสามออกตัวตรงเลยครับนะชนแล้วก็มาเลยนะครับ อ่าหกอยู่ในหลักสิบนะครับ หกสามแต้มเก้านะครับ ก็มา วันที่สองมกรานะครับ สองศูนย์นี้ชนกันได้ที่เลขศูนย์สี่เก้านะครับ ศูนย์สี่เก้าเลขติดบนเรามีศูนย์หนึ่งสองก็ชนที่เลขศูนย์นะครับ ผลรางวัลที่ศูนย์เก้านะครับนะถือว่าตรงนี้ชน ชนแล้วมาในตัวด้วยนะครับ หลัก ศูนย์นี่หลักสิบนะครับแล้วก็ ศูนย์เก้าก็แต้มเก้านะครับ วันที่สิบเจ็ด ชนกันนะครับได้สอง สาม สี่ เจ็ดตรงนี้ได้สี่ตัวนะครับนะ ก็เลขติดบนเรามีเจ็ด แปด เก้านะครับมีติดมาสองตัวเลยนะครับนะผลรางวัลมาที่เจ็ด เก้า เจ็ดอยู่ในหลักสิบ เจ็ด เก้าแต้มหกนะครับนะ หนึ่งกุมภาหกแปดนะครับให้เร็วนิดนึงนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ชนกันได้สองตัวที่ศูนย์เจ็ดนะครับ เลขติด บนเรามีแปดเก้าศูนย์นะครับชนที่เลขศูนย์ ผลรางวัลที่ศูนย์ศูนย์นะครับนะศูนย์ศูนย์ ศูนย์อยู่ในหลักสิบ แต้มศูนย์นะครับ นี่คือแต้มสองตัวนะครับ วันที่สิบหกกุมภาเนี่ย ชนกันนะครับได้สอง สาม เจ็ดนะครับ เลขติด บนเรามีห้า หก เจ็ดนะชนที่เจ็ดนะครับ ผลรางวัลออกไปที่ เจ็ด เจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ด รอบนี้ หลักสิบเรา ผิดนะครับหลักสิบบนผิด แต้มก็หลุดนะครับนะผิดไปด้วยนะครับนะ ถือว่าวันนี้ผิดเยอะนะครับ วันที่หนึ่งมีนานะครับ สองศูนย์นี้ชนกันได้สาม สี่ ห้า แปด เก้านะครับได้เลขห้าตัวนะครับ ติดบนเราแปด เก้า ศูนย์นะครับ ก็ชนไปที่ แปดกับเก้านะครับนะถ้าเลขชนกันนะครับ ผลรางวัลออกไปที่เก้า สี่นะครับนะก็ชนแล้วก็มานะครับรอบนี้ เก้า สี่ แปด เก้า สี่มาสามตัวเลยนะครับ เลขเก้า อยู่ในหลักสิบนะครับแล้วก็เลขหก เก้าเอ้ยเก้า สี่ครับแต้มสามนะครับ วันที่สิบหกมีนานะครับ ชนกันได้สอง สาม เจ็ดนะครับ รอบนี้มาเฉพาะตัวชนนะครับนะคือสามนะครับนะแล้วก็เลขติดบนเราหลุดไปนะครับตรงนี้ไม่เข้า ครบบนสูตรนี้นะครับ หลุดไปนะครับนะมาแค่แต้มมาแค่เลขสามนะครับส่วนสูตรนี้เข้านะครับ สาม หก ผลรางวัลออกมาที่ห้า สาม หกนะครับ ก็หกอยู่ในหลักสิบแล้วก็หก สามแต้มเก้านะครับนะ แต้มก็หลุดนะครับแล้วก็เข้ามาเดินนะครับ วันที่หนึ่งเมษายน สองสูตรนี้ชนกันนะครับมาที่สองเจ็ดแปดนะครับนะ เลขติดบนเรามีเจ็ดแปดเก้านะครับชนสองตัวที่เจ็ดกับแปดนะครับ ผลรางวัลออกไปที่ หกแปดเจ็ดนะครับ แปดเจ็ด แปดอยู่ในหลักสิบ แปดเจ็ดแต้มห้านะครับนะตรงนี้ก็เข้ามาเดินแล้วนะครับนะหลักสิบกับแต้มเดินต่อนะครับ วันที่สิบหกเมษายนนะครับที่ผ่านมานะครับนะ สองสูตรนี้ชนกันได้ นะครับหนึ่งสองหกนะครับชนกันได้สามตัวรอบนี้ มาเฉพาะตัวชนนะครับคือเลขสองนะครับนะสูตรนี้หลุดไปนะครับ นะสูตรนี้ไม่มีเลขเจ็ดนะครับ ส่วนเลขเด่นเรานะครับมีหกเจ็ดแปดนะครับ ชนที่เลขหกนะครับ ไม่มานะครับชนที่หกไม่มาผลรางวัลไปที่ สองเจ็ดนะครับสองสองเจ็ดนะครับ ก็คือสูตรนี้เดินนะครับนะหลักสิบเราหลุดนะครับนะ แล้วก็แต้มมาที่แต้มเก้านะครับ ก็ถ้าสถิติ หลุดนะครับ หลุดก็เดินต่อนะครับนะแล้วก็แต้ม ถ้าหลุดก็เดินต่อนะครับสูตรก็เช่นกันนะครับนะสูตรหลุด แล้วก็เดินต่อนะครับรอบนี้มาดูวันที่ สองพฤษภาคมนะครับ สองสูตรนี้นะครับชนกันนะครับมาครบบนนะครับนะสองสูตรนี้ชนกัน สูตรนี้นะมันจะเป็นสูตรหกตัวมาสามตัวนะครับสูตรนี้มันจะไม่ได้เจ็ดตัวนะครับเออเลขหกตัวนะครับหกตัวมาสามตัว สูตรนี้ห้าตัวนะครับห้าตัวมาสองตัวนะครับ ก็เลยเอามาชนกันนะครับ รอบนี้ชนได้สามกับห้านะครับนะ สองสูตรนี้ชนกันสามกับห้าลดอ่าเลขติดบนนะครับ สองสามสี่มันก็จะชนเลขสามนะครับนะ รอบนี้ก็จะให้เด่นที่เลขสามนะครับ หลักสิบเราไม่มีเลขสามนะครับ นี่แหละครับ หลักสิบไม่มีเลขสามวันนี้ครับมีเลขห้านะครับ นั้นเราก็จะ น่าจะเด่นไปที่เลขห้านี่แหละครับสำหรับหลักสิบนะครับแต้มวันนี้ สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้าแต้มตัวเดิมนะครับนะเท่ากันได้เลขตัวเดิมนะครับ ก็คือมาให้ดูสูตรนะครับ ถ้าเราจะจับ แบบเมื่อที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ เลขมันชนกันที่ สองหกนะครับนะสองหนึ่งหกนะครับ ถ้าเรามา จับสูตร ที่ติดสองหนึ่งหกนะครับนะ นี่ครับ มันก็จะมีเซตนี้นะครับนะ ติดหกนะครับติดสองนะครับติดสองนี่สองเจ็ดติดสองนะครับนะ แล้วก็ที่มีแอด อ่าคิดว่าไม่น่าจะมาคือมันไม่เข้าแต้มนะครับแอดก็เลย กาออกไปนะครับนะมันก็เหลืออยู่ไม่กี่ชุดเองนะครับนะแต่เราก็ไม่คิดว่า มันจะมานะเพราะเราชอบที่เจ็ดหนึ่งนะครับนะ ก็เลยไม่ถูกนะครับ อ่ารอบนี้นะครับ ก็ทำให้ดูเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนะ ชนกันได้สามกับห้านะครับ นี่คือมาครบบนนะครับ มาครบสองตัวบนนะครับนะ ชนแล้วเหลือสามกับห้านะครับก็จะได้ทั้งหมด นี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดชุดนะครับรวมเลขเบิ้ลด้วยนะครับนะ แต้มเรานะครับสอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับ ถ้าแต้มสอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านี่นะครับ มันมีแต้มสามนะครับนะที่ชนกันแล้วมีแต้มนะครับนะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สามแต้มสาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกไม่มีแต้มนะครับศูนย์ เจ็ดมีแต้มนะครับนะ ศูนย์ เจ็ดมีแต้ม ศูนย์ ศูนย์ไม่มีแต้มหนึ่ง หนึ่งแต้มสองนะครับ แอดจะวงกลมให้ที่เขาแต้มนะครับหนึ่ง สามแต้มสี่ หนึ่ง ห้าแต้มหกไม่มีแต้มหนึ่ง หกแต้มเจ็ด มีแต้มนะครับ หนึ่ง หกแต้มเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแต้มแปด หก เจ็ดแต้มสาม สาม สามแต้มหก อ่าไม่มีนะครับโทษทีครับสาม สามไม่มีแต้มหก ห้า ห้าแต้มศูนย์ไม่มีนะครับ สาม ห้าแต้มแปด สาม หกแต้มเก้า สาม เจ็ดแต้มศูนย์ ไม่มีนะครับห้า หกแต้มหนึ่งไม่มี ห้า เจ็ดแต้มสองมีนะครับหก หกแต้มสอง แล้วก็เจ็ด เจ็ดแต้มสี่นะครับนี่คือที่เข้าแต้มก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองชุดนะครับนะ รวมไปกลับด้วยนะครับอย่าลืมไปกลับ ทีนี้ ถ้าเราจะเอา แบบตัวเดิมนะครับมันชนแค่สามกับห้านะครับ เราจะเอาติดสามกับห้าไปเลยนะครับเนี่ยที่แอดทำไฮไลท์สีเหลืองไว้นะครับคือติดสามกับห้านะครับนะ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า สาม สาม ห้า ห้า สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด ที่ติดสามกับห้านะครับ มีแค่ นี้เองนะครับแล้วก็ ที่ติดสามกับห้าแล้วเข้าแต้มนะครับ มันก็จะมีแค่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สาม หกแล้วก็ห้า เจ็ดนะครับนะ มันก็จะเหลือแค่ สี่ชุดนี้นะครับ ที่ ติดสามกับห้าแล้วเข้าแต้มนะครับแต่ว่าท่านใดไม่ เอ่อคิดว่า มันไม่มีความแน่นอนนะครับนะท่านก็ลองจับที่ติดสามกับห้าดูนะครับก็ไม่เยอะนะครับนะ มีทั้งหมดสิบสองชุดนะครับ นี่ครับที่ติดสามกับห้านะครับ ก็ลองดูครับสำหรับสูตรนี้นะครับถ้าเดินต่อนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ สูตรตัวนี้นะครับหกตัวมันจะมาสามตัวนะครับนะ นี่ครับมาสามตัวบ่อยมากนะครับนะ เราจะมาทำแบบ ติด ที่มีหลักสิบด้วยนะครับนะถ้าหลักสิบงวดนี้เดินต่อนะครับนะหลักสิบเราได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปดนะครับ เลขหกตัวเราหนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับที่มีติดหลักสิบก็มีศูนย์ นะครับมีหนึ่ง มีห้านะครับนะมีอยู่สามตัวนะครับนะ ก็คือแอดก็เลยจับ วินมาให้ดูนะครับนะ นี่ครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า ห้า หก ห้า เจ็ดนะครับที่เข้าแต้มนะครับนะ นี่คือที่ติดสามกับห้าและเข้าแต้มนะครับ ก็มีนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด อ่า หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดแล้วก็ห้า สาม ห้า เจ็ดนะครับนะ ถ้าเอาที่มันสอดคล้องอ่าถ้าเราไม่ เราไม่ได้สนใจ เลขดับอะไรนะครับนะแล้วก็คิดว่าสูตรหลักสิบนี่มานะครับ เราก็มีให้เลือกหลักสิบอยู่ในสามตัวนี้นะครับนะศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับแต่ก็น่าจะเน้นที่ แถบเลขห้านี้นะครับนะ แอดก็เลยลองจับแบบสามตัวโต๊ดดูนะครับนะถ้ามาเราชอบอยู่ที่ ติด ห้านะครับห้ากับสามนะครับนะ ในหมวดนี้ก็จะมีอยู่นี่ครับ ห้าสามกับห้าเจ็ดนะครับที่เข้าแต้มนะครับนะ แอดก็เลยจับกลุ่มเด่น ห้าสามกับห้าเจ็ดเนี่ยครับมาใส่เลขสามตัวดูนะครับก็คือเนี่ยครับ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง ห้า สาม สาม ห้า สาม ห้า ห้า สาม หก ห้า สาม เจ็ด ห้า สาม นะครับอ่าเจ็ด ห้า สามนะครับแล้วก็ ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด หก ห้า เจ็ดแล้วก็เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับนะแอดชอบไปที่ เลขนี้นะครับนะสาม ห้า เจ็ดกับเจ็ด ห้า สามเป็นตัวกลับกันนะครับเป็นตัวโต๊ดนะครับ กับห้า ห้า สามแล้วก็ศูนย์ ห้า เจ็ดนะครับนะชอบ อยู่ประมาณนี้นะครับนะ ก็ลองดูสำหรับ รัฐบาลไทยวันนี้นะครับนะถ้า มาตามสูตรที่เรา คิดและวิเคราะห์นะครับ ก็น่าจะโชคดีนะครับนะ มาดูที่ตัดไปเลยครับ รัฐบาลไทยนะครับสองพฤษภาคมสองพันหกสิบแปดนะครับวิ่งสามกับห้านะครับให้เด่นไปที่สามนะครับนะ ตัด สองตัวนะครับ ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม เจ็ดแล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะครับนะเอาที่ ศูนย์ เจ็ดนี่เข้าแต้มนะครับนะ นี่ครับศูนย์ เจ็ดมีเข้าแต้มนะครับ แต่ห้าศูนย์เนี่ย มันก็เด่นที่ติดเลขห้านะครับนะก็เลยติดมานะครับกับสาม เจ็ดนะครับ แต่ชอบก็น่าสองตัวนี้นะครับนะห้า สามกับห้า เจ็ด โต๊ดเลือกมาแล้วเหลือ อยู่แปดชุดนี้นะครับนะที่อัดชอบนะครับนะ ศูนย์ ห้า สาม สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า สามนะครับ หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ห้า สาม หนึ่ง ห้า เจ็ดแล้วก็ห้า สามนะครับก็ แปดตัวนะครับหรือไม่ท่านจะ ลองมาชุดนี้ก็ได้ครับนะ ก็น่าสนใจดีนะครับชุดนี้นะครับ นี่ครับ หกชุดนะครับอ่าสิบสองชุดนะครับนะ ก็ ลองดูครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชื่นชอบในตัวเลขนะครับนะมีเวลาที่จะ นำไปเสี่ยงโชคอยู่นะครับนะเนื่องจากว่าวันนี้ก็ เพิ่งผ่านมาได้ไม่กี่วันเองนะครับนะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ก็ฝากไว้ที่นะครับสำหรับ แนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้ใช้เวลามาค่อนข้างเยอะนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะครับนะแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี ถูกหวยรวยทรัพย์มีเงินเป็นทองใช้ทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ